เพจหนึ่งในโลกออนไลน์แล้วกันเขามีการแชร์โดยเฉพาะเป็นการตั้งข้อสงสัยว่าเรื่องของการซื้ออุปกรณ์เครื่องมือออกกำลังกายว่าทำไมมันราคามันสูงกว่าท้องตลาดไปเยอะเลยนะคะแล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยทางด้านของนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากทมเอง มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะและทีนี้เนี่ยผ่านมาสักระยะหนึ่งนะคะตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนายน เหตุการณ์ครั้งนั้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านมาได้สักประมาณสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยหลายคนก็ถามเอ๊ะมันมีความคืบหน้าไหมผู้ว่าชัชชาติทำอะไรยังไงไปถึงไหนแล้วล่าสุดนะคะทางด้านของผู้สื่อข่าวมีการรายงานค่ะว่าทางผู้ว่ากทมนะคะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยมีการคืบหน้าเรื่องของการตรวจสอบการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายนะคะ สำหรับการตรวจสอบเรื่องของเครื่องออกกำลังกายที่ว่าเนี่ยนะคะผู้ว่าบอกว่าหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนคือได้รับเรื่องไปวันที่4มิถุนายนที่ผ่านมานะคุณ วันที่6เนี่ยผู้ว่าได้มีการสั่งการทันทีค่ะให้ชะลอการส่งมอบเครื่องออกกำลังกายที่มันอยู่ระหว่างการจัดซื้อแล้วก็ยังไม่ได้ส่งมอบนะคะแล้วก็ให้ทางคณะกรรมการเร่งรัดตรวจสอบโครงการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายทั้ง7โครงการเนี่ยนะคะรวมทั้งโครงการอื่นๆเนี่ยหากมีรายการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายที่เกี่ยวข้องก็เนี่ยแหละค่ะสั่งการไปหมดเลยหลังจากนั้นค่ะความคืบหน้าล่าสุดนะคะก็คือวันที่17มิถุนายนหลังจากทราบรายงานผลเบื้องต้นค่ะทางผู้ว่ามีการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงทันทีนะคะรวมไปถึงประธานคณะกรรมการ ก็ได้รับทราบคำสั่งเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนค่ะโดยจะมีการเสนอผลความคืบหน้าต่อผู้ว่าจะเป็นการเสนอเนี่ยทุกๆ1สัปดาห์หรือว่า7วันซึ่งจะเป็นการสืบสวนจากเอกสารหลักฐานบุคคลแล้วก็พยานที่เกี่ยวข้องและจะต้องมีการสรุปผลการสืบสวนข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการ ภายใน30วันหลังจากรับทราบคำสั่งนะคะโดยผลการพิจารณาของคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยมีความเป็นไปได้3ทางด้วยกันหนึ่งก็คือกรณีพบว่ามีมูลทุจริตจริงๆนะคะจะแต่งตั้งคณะกรรมการวินัยร้ายแรงและให้เวลาพิจารณาดำเนินการทางวินัยภายใน130วันซึ่งขั้นตอนนี้นะคะต้องใช้ระยะเวลาเนื่องจากว่าต้องมีความละเอียดรอบคอบเป็นไปตามกฎนะคะแล้วก็ทางที่2ที่ว่านะคะกรณีที่มีข้อมูลผิดวินัยร้ายแรงก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการวินัยไม่ร้ายแรงนะคะถ้าหากว่าไม่ร้ายแรงก็จะตั้งคณะกรรมการไม่ร้ายแรงแต่ถ้าร้ายแรงก็ตั้งคณะกรรมการร้ายแรงออกมานะคะก็เป็นไปตามระดับความผิดนั่นเอง ส่วนทางที่3นะคะกรณีพิจารณาไม่มีมูลถ้าพิจารณาดูแล้วเอ้ยมันไม่มีอะไรก็จะเสนอผู้บังคับบัญชาค่ะให้ยุติเรื่องดังกล่าวนั้นไปเลยนะคะทั้งนี้เนี่ยผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะช่วง2ปีที่ทางผู้ว่าชัชชาติเข้ามาดูแลเนี่ยนะคะมีการออกคำสั่งไล่ออกปลดออกข้าราชการไปจำนวนทั้งสิ้น29รายนะคะก็เป็นกรณีเข้าข่ายทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ย12รายนะคะมีทุจริตเรียกรับสินบน6รายไม่นำส่งเงิน3รายทุจริตจัดซื้อจัดจ้างอีก3รายส่วนอีก17รายเนี่ยเป็นกรณีผิดวินัยอย่างร้ายแรงอาทิเช่นนะคะการขาดงานเกิน15วันการละเมิดทางเพศผู้ เรียนลอกเลียนผลงาน แล้วก็ยาเสพติดการปลอมแปลงเอกสารการหลอกลวงการนำเงินไปลงทุนอะไรลักษณะแบบเนี้ย <coughs> ซึ่งถือว่าเข้าข่ายผิดวินัยร้ายแรงนะคะ ก็ได้มีการให้ออกไปแล้วนะคะ